You can make this all just go away.
งอม
We would
งอมงอม
really appreciate it.
กลับมาอีกครั้งครับพวกผมเจอกันอีกแล้วงอม
What do you say?
Can you help us out?
I'll handle it.
งอม
I'm not gonna let that crooked bastard ruin any more lives.
อ่ะเคี้ยวหมดสักที ครับ ก็เอากับผมกับ
Oh,
Wolf
thank you, Bigby.
Among Us นะครับใน episode ที่
I'm sure you do the right thing.
4 นะ ก็ หลังจาก part ที่แล้วมันเป็นทางเลือกใช่ไหม เราก็ได้เลือกมาทางที่เป็น Butcher Shop นะครับ เพราะผมต้องการจะรู้ว่า มันซ่อนอะไรไว้ในกล่องนะ อะไรเป็นอยู่เบื้องหลังของหมู เนื้อหมูห้ามสูบบุหรี่ ให้ตายเถอะ หยุดสูบก็ได้ฮะ เป็นคนดีฮะ มึงทิ้งไว้ในนี้เลยเหรอ แม่ โอเค อู้ ดูดีกว่าครับ มันมีอะไรเราดูบ้างในนี้ เครื่องดื่มเย็นมีโคลา มี เลมอนหรือเปล่าวะ เลมอนลามครับ มีป้าย แซนด์วิช อ๋อ ประกาศ อ๋อ เป็นร้านขายเนื้อนั่นเองครับ ก็ บิสบอกว่าที่เนี้ยมีเกี่ยวข้องกับ ticket
Huh,
crooked
empty. Either he's got a whole lot of customers, or he doesn't have any.
ท่านมีลูกค้าเยอะมากจนตั๋วหมดเลยเหรอเนี่ย
Right.
ร้านขายเนื้อที่น่าสงสัยจริงๆครับ ดูช่อง ดูตู้แช่ครับ มีไส้กรอกกาก
Not very appetizing.
ไม่เห็นจะน่ากินเลยอะทำไมลูกค้าเยอะขนาดนี้เนี่ย
Frozen solid. Who'd want to eat this?
ผมก็คิดว่ามันน่าจะไม่เกี่ยวกับ ขายเนื้อหรอกฮะ เฮ้ยอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้า กดออด กดกริ่งเหรอ
Bet that's what Beast was talking about.
ถ้าเกิดนั่นเป็นสิ่งที่บีสกำลังพูดถึงแล้วก็
That logo looks familiar.
โลโก้เหมือนกับฉันก็เห็นที่ไหนมา ก่อนเลยนะ
I've seen this before at Antique Greenleaf's.
First Class ด้วย หวัดดีหวัดดี อุ้ย
Bigby Wolf?
บิ๊กบีเหรอ
<clears throat> Well, welcome, Sheriff.
ยินดีต้อนรับครับ คุณนาย อำเภอต้องการอะไรหรือเปล่า
What can I get for you? You interested in a particular cut? Let's see.
ขอดูนะ มีอะไรงาน มีอะไรในสต็อกบ้างนะ
What do we have in stock? Let's see what we got here. Flank steak on special, New York strip.
มันมี flank steak นะฮะแล้ว <coughs> New York strip
Oh, I can have some wild boar in tomorrow if you like.
คืออะไร
Sirloin, ribs.
เกิดอะไรขึ้นที่นี่
Go on.
ที่นี่ทำอะไรกันแน่นะ
I want to know exactly what's going on here.
We sell meat?
เราขายเนื้อ ไง
Did you want to buy something? <laughs> What you see is <laughs> what you get.
สิ่งที่กูเห็นก็คือมีแค่นี้แหละนะ
Just meat. You won't find anything else.
เท่าที่เห็นนั่น แหละ
We just,
หาอะไรไม่เจอหรอกนะ
we do more wholesale and meat packing and walk-up service.
เรา ขายเนื้อมี packing มีส่งของอะนะ
I'd like to help you. Really, I would. But there's nothing
แล้วถ้าเกิดฉันหาอะไรเจอ
here.
สักอย่างล่ะ
And what if I do find something here? 'Cause you haven't been straight with me.
เพราะว่าเหมือนกับนายไม่ค่อยจะบอกฉัน
You're a sheriff. You won't.
We'll see about that.
Sheriff,
เชอริฟฉันขอละนะเพอฉัน
Did you hear that?
ได้ยินนั่นมา
What?
Oh, I'm real sorry. Hold on. I just got to go check on that.
มันกดปุ่มอะไร วะ
Don't go anywhere. I'll be right back.
Butcher?
I just have to go see.
เฮ้ยมันกดปุ่มอะไรอะ ผมเข้าไปดูก่อนแล้วกันนะตอนนี้
Shit.
มันกดปุ่มอะไรแล้วมันก็หนีไปแล้วฮะ ว่าผมคิดถูกอะไรผมเข้ามานะฮะ
I got it covered back here, Sheriff. I'll be right out.
ฉันกำลังเก็บของนะเดี๋ยวฉันออกไป เลือดเหรอ เฮ้ย หมูแช่แข็งไม่น่าจะมีเลือดนะ มีรอยเลือดครับ
Just wait out front. I'll be right there.
เราขอไม่ตอบแล้วกัน
I got mess back here. Look, can you come back tomorrow, maybe?
ค่อยมาพรุ่งนี้ได้ไหม ตรงไหนวะ
I'm sorry, Sheriff, but you're not supposed to be back here.
ขอโทษนะนายอำเภอแต่ว่า คุณไม่ควรจะมาด้านหลังเนี่ยเป็น
Safety purposes.
เพื่อความปลอดภัยอะนะ
Come on, damn it.
ไม่ทำตัวน่าสงสัยจังเลยอะ
Such an innocent guy, you're acting pretty damn strange, Johan.
ทำตัวน่าสงสัยมากเลยครับตอนนี้อีกคนใครเนี้ยโจฮัน
I don't know what to tell you.
โยฮัน
Oh, you got to be kidding.
ให้ตายเถอะ
They're going to kill me. Oh, God, she is going to fucking kill me.
ต้องฆ่าฉันแน่ๆเลย
He's going to get me killed. Things I do.
แตะไหล่ฮะ
Huh?
เฮ้ยแกซ่อนอะไรอะ
What are you doing?
ทำอะไร อยู่
Please, please, Bigby, please don't.
ขอร้องแล้วพี่อย่า
What happened to Sheriff?
แล้วเกิดอะไรขึ้นกับนายอำเภอเมื่อกี้ล่ะ
I don't want to die. Please, please don't kill me.
อึ๊บ
Shut the fuck up!
เงียบไป โอ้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 
I fucking knew it!
เลิกล้อ เล่นได้แล้ว
You are a part of this!
แกเกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้ใช่ไหม
Bullshit me this whole time!
อยู่ได้แล้ว
Where's Mary?
แมรี่อยู่ไหน
Where's the fucking crooked man?
ครูเกตแมนอยู่ ที่ไหน
I will put your head through that fucking door.
งั้นฉันจะเอาหัวของแกฝังเข้าไปในผนังนี่ในประตูนี่
Tell me what I need to know. Now!
บอกฉันมา เฮ้ย เฮ้ย แกเป็นสัตว์ประหลาด
You're a monster. A fucking monster.
ใช่
Why are you doing this? I'm not part of their crew.
นี้ทำไม ฉันไม่ใช่กลุ่มของพวกนั้นหรอกนะฉันไม่ใช่ลูกน้องพวกนั้นหรอกให้ตายเถอะ
The Crooked Man's people.
คนของพวกนั้นน่ะมัน
Jersey Devil, Dee and Dum,
เจอร์ซี่เดวิลดีแอนดัมแล้วก็
mental case Bloody Mary.
บัดดี้แมรี่น่ะ
You want to talk about the real butcher? <laughs> It's her, not me.
เขาบอ กว่าเป็น คนขายเนื้อจริงๆอ่ะมันเป็นเขา
This is her place.
คนเป็นเธอ
I'm telling you,
ไม่ใช่ฉัน
they muscled in on me, took over my storage and delivery a long time ago.
พูดไป
All cause of that heat wave. That summer was even hotter than this one. Oh, I let Mary and those porkers stay cool in the meat locker one day, playing cards, having a great time.
อือฮึ
I guess they were sizing the place up. Shows what I get for being nice. I'm just a victim in this. I don't know what they do back there. I swear. And I don't want to know. I'm not allowed to know.
ไม่ตอบฮะ หาของก่อนฮะ
I knew this would happen. Didn't know when. There would be the day. Bigby Wolf would walk through my door, and I'd catch hell for their shit. All that for a
ขอฟังก่อนแล้วกันนะฮะด้านในมีอะไร ไม่มีคนอยู่ฮะ เปิดเลยแล้วกัน อะไรข้างในวะ อยากรู้จะทำให้ตื่นเต้นจะได้ไหม อะไรข้างในอะขายยาเหรอ ทำเกลือโม่เถื่อนครับเจอแล้ว เวทมนต์เถื่อนนั่นเองอย่างแน่นอน โอ้สต็อก มันคืออะไรเอ่ย สวายสนอตโนสบิดโอ้มีการจับคนมาด้วยเหรอ
What is this place?
นี่ที่ไหนอะ
I told you, Bigby,
บอกแล้วบิ๊กบี ฉันไม่เกี่ยว
I don't know. They muscled me out.
พวก เขาทำพวกเขาบังคับฉัน
I swear I don't know anything more.
ฉันสัญญาฉัน ไม่รู้อะไรอีกแล้วสัญญา
I haven't been back here when it was
ฉันไม่เคยจะเข้ามาที่นี่เลยนะ
like this.
มันก็กลายเป็นแบบนี้ไปแล้ววิ่งหนีแล้ว
Warning lights.
แกกดปุ่มทำไมอะ มีคนอยู่เหรอ
This business, it's all I've ever had.
These lights, Johann. Did you warn them I was here?
แกเตือนพวกนั้นใช่ไหม
I had to.
ฉันจำเป็น
You come in here making trouble for me, but you only give a shit now because the crooked man stepped on your toes or something. Where were you when they took this place from me?
อืม แก มาตอนนี้เพราะว่าคู
It hasn't been easy for me.
เคนแมนมันหาเรื่องแก แต่ว่าทำไมตอน
You think I want to live with this on my back?
ที่ร้านฉันโดนยึดอ่ะแกไม่เห็นจะมา
I needed help. I needed your help.
แกยังไม่ จบใช่ไหม
You're not off the fucking hook yet.
ยังไม่จบใช่ไหม
If I find something,
ถ้าฉันเจออะไรอะไร ก็นะ
I so much as smell something that makes me think you're lying.
ฉันได้ กลิ่นอะไรก็ว่าแกโกหก แกโดนแน่ก็มาดูกับแพ็กเกจครับว่าเขาส่งอะไรกัน อ่า เวทมนต์เถื่อน เครื่องบิน
So this is what Beast was delivering.
งำงำ
Glamours, other kinds of magic.
อ่าฮะ กลับมาอีกแล้วอ่ะ
Could be dangerous stuff.
นี่ของอันตรายนี่หว่า อือฮึ ดิโซ่ครับ
Chains.
อือฮึ
Who's getting chained up here?
ใครโดนล็อก อยู่ที่นี่
You can't think I'm the only one the crooked man has under his yoke.
อืม อืม อืมอืม กระดานดำฮะ อืม มีอะไรเนี่ยงำงำกำลังกินไส้กรอกครับงำงำ
Huh. Looks like math or something.
คำนวณเหรอ หืม อืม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 เดี๋ยวนะฮะ โอ้
Shit. Is everybody on here? Do you know anything about this?
I don't know. A lot of fables out there need a lot of things.
อืม เหมือนกับว่า
Maybe just don't touch it.
That symbol. It's on all the packages. What is it?
ก่อนเบื้อง หลังของที่นี่จะเป็น
That's the crooked man's
ทำยาเถื่อนเนี่ยเขาเรียกว่า
brand. It's on everything that goes in and out of
แกลเมอร์ เถื่อนก็คือเป็นเวทมนต์นะ ฮะเพื่อให้
So you do know something, huh?
คนเอาไปใช้
Is that a wheel or what?
รูปล้อหรืออะไรสักอย่างป่ะ
Guess they never used that thing on wolves, huh?
What's that supposed to mean?
It's from back in the homelands, a torture device.
มันเป็นรูปของ อุปกรณ์ที่อยู่
Came over here with the rest of our stories.
ใน ประเทศบ้านเกิด
Not that Mundies need any help coming up with that kind of thing.
เรียกว่า homeland ฮะเรียกว่า homeland เลยแล้วกัน
It makes people crooked by breaking their bones.
มัน คือเครื่องทรมานสักอย่างที่ ทำให้
Do I really need to explain this?
คนที่ถูกทรมานอะ crook ก็คือว่าแขนขาบิดเบี้ยวอะไรแบบนี้ฮะ แกปิดบังอะไรฉันไว้ ไม่รอดหรอกนะฉันจะ หาทุกที่เลย แต่รู้จักตอนนี้จะเป็นร้านขายเวทมนต์ครับ Examine look at เอา look at ก่อนแล้วกันเนาะ ยา ฮะ
What are they making here?
พวกนี้เขาทำอะไร กัน
I'm just a butcher. You want to talk T-bones?
ฉันเป็นแค่คนขายเนื้อ ฉัน ไม่รู้หรอก
That I can do.
ว่าพวกนี้ทำอะไรกัน เอากด ผิด
This stuff is out of my league.
ฮะ
There are a lot of nasty spells you can make with the right equipment.
มีเวท มนต์เต็มไปหมดเลยนะอุปกรณ์ด้วย
Don't you see what's going on here?
เห็นแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่
All these fables, getting magic from him. Business is booming. He's got all he needs.
ธุรกิจที่นี่มันเป็นธุรกิจที่มี
Here,
ได้ประโยชน์มาก
slave labor to work it.
มี เอาคนมาทำงาน ที่นี่
So these must be the raw materials.
นี่ต้องเป็นส่วนผสม
Wonder he needs so much.
ที่พวกเขาใช้แน่
Oh, yeah? Why?
ๆทำไมอ่ะ
Doing it like this, it's bound to be cheaper than the 13th floor.
This is just horrible. The things that must have gone on here.
นะฮะ
When I get my hands on that crooked bastard, I'm gonna make him pay for all this.
คุกแมนต้อง ชดใช้ มิสเตอร์ ไวท์กับมิส
People just don't know the real cost of getting something cheap.
ไวท์เมื่อกี้ มีอะไรมิสเตอร์ไวท์ใช้ด้วย เหรอ
You don't have to tell me.
เขาว่าไง
That fucker Crane knew all about it.
แล้วเครนรู้ทุกอย่างแต่มัน
Yeah, what about Crane?
แล้วเครนเหรอ
If this all... I mean, finding the crooked man is so fucking important,
ถ้าเกิด หา Crooked Man มาสำคัญทำไมแกไม่ไปถามหัวหน้าแก
why don't you ask your boss?
Snow.
ล่ะสโนว์
No, Crane.
ให้เครนไง
He said he knows where everybody is.
เขา รู้ทุกที่อยู่ของทุกคนนี่นะ
I don't know how, but he's got some way. That's right. It was that creepy magic mirror with the big green head and all.
กระจก เวทมนต์นั่นไง แกยังไม่รู้ อะไรเลยจริงๆเลยนะ
Why don't you just use that? Find the crooked man that way.
กระจกมันพังแล้วเฟ้ย
Leave me alone. Yeah, with stuff like that mirror, I'm surprised that you ever need to leave the office.
มันไม่ใช่เรื่อง ของนายอะนะ
None of your business, Butcher. Don't worry about it.
Okay. Well, if they got their hands on an important magical item,
อือฮึ
<laughs> there's only one place they'd take it.
ถ้าเกิดพวกมัน
The Lucky Pawn.
ได้
They probably took Crane there, too.
ของ สำคัญไปที่ที่ เดียวที่จะไปอยู่ก็คือลัคกี้พรนะไปประมูลอย่างนั้นเหรอเอ้ย
The Lucky Pawn.
ไป
If I can find the mirror piece there, I can find the crooked man.
จำนำ
Hey,
ฉันต้องหาเศษกระจกเจอ ได้ที่นั่นแน่ๆเดี๋ยว
hold on. I told you what I knew.
ฉันบอกแกทุกอย่างแล้วนะแต่ดูสิว่าแกทำอะไรกับ
And look what you did to me.
ฉัน
You're just as fucked up as they are.
แกทำให้ฉันยุ่ง
You really still are the big bad wolf.
ยากกว่าเก่า ยังไงก็เป็นหมาป่าชั่วร้าย
Is this what you do?
อยู่ดีนะ
You just go around ruining Fable's lives?
อยากได้อยาก โดนใช่ไหม
Don't play innocent with me, Butcher. You screwed with me up front. Don't cry foul 'cause you got it in the end.
อ๋อฮะ
What the hell am I supposed to do now? I'm gonna have to spend the rest of my short life looking over my shoulder for Bloody Mary.
ทำไงต่อไปล่ะ
They won't care that I held up my end.
ฉัน จัดการพวกมันเองอะนะแกไม่ต้องเป็นห่วงหรอกว่าบัดดี้แมรี่จะมาทำอะไรแกหรือเปล่า
You won't have to worry,
เออสูบบุหรี่แล้วเครื่องบินอีกแล้ว